ขั้นตอนที่ 5 มองหาครู มองหาครู ครูฝึกสอนส่วนตัวคือคนที่บอกว่าอะไรสำคัญและอะไรไม่สำคัญ ครูฝึกชี้ให้เห็นว่าอะไรสำคัญ ครูฝึกชี้ให้เห็นว่าอะไรสำคัญ ในหน้าถัดไปเป็นแบบฟอร์มคะแนนจากเกมกระแสเงินสดซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นครูฝึก โดยจะสอนให้คิดเหมือนพ่อรวยคิดและชี้ให้เห็นว่าอะไรสำคัญในเรื่องของการเงิน พ่อแท้ๆของผมซึ่งเป็นคนมีการศึกษาสูงแต่จนคิดว่างานที่มีเงินเดือนสูงเป็นสิ่งสำคัญ บ้านในฝันเป็นสิ่งสำคัญ เขาเชื่อว่าการจ่ายบิลเป็นอย่างแรกและอยู่อย่างสมถะเป็นสิ่งถูกต้อง พ่อรวยสอนให้ผมเน้นการหารายได้จากทรัพย์สินและใช้เวลาสร้างทรัพย์สินหรือรายได้ระยะยาว พ่อรวยไม่เชื่อเรื่องการอยู่อย่างสมถะ พ่อบอกว่าแทนที่จะอยู่อย่างสมถะให้เน้นการสร้างฐานะให้ดีขึ้น เพื่อสร้างฐานะพ่อแนะนำให้เราสร้างทรัพย์สินเพิ่มรายได้จากทรัพย์สินรายได้จากกำไรรายได้จากเงินปันผลรายได้จากธุรกิจค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์รายได้ จากทรัพย์สินทางปัญญาพ่อทั้งสองคนเป็นแบบอย่างที่สำคัญเมื่อผมโตขึ้นเมื่อแม้ผมเลือกคำแนะนำของพ่อรวยแต่คำสอนของพ่อจนก็มีอิทธิพลต่อความคิดของผม ผมเป็น ผมอย่างทุกวันนี้เพราะอิทธิพลจากพ่อทั้งสองคน อาชีพผู้เล่นเป้าหมายออกจากสนามแข่งหนูไปสู่ทางด่วนทางการเงินโดยทำให้รายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่าย งบกำไรขาดทุนรายรับเงินเดือนดอกเบี้ยเงินปันผลอสังหาริมทรัพย์ กระแสเงินสดกิจการกระแสเงินสดรายจ่ายภาษีค่าผ่อนบ้านเงินกู้เพื่อการศึกษาค่าผ่อนรถบัตรเครดิตค่าใช้จ่ายประจำวันรายจ่ายอื่นๆค่าเลี้ยงดูบุตร ผู้ตรวจสอบคนที่อยู่ทางขวามือของคุณ รายได้จากทรัพย์สิน ดอกเบี้ย เงินปันผล อสังหาริมทรัพย์ เงินสดจากกิจการ รวมแล้วกี่บาท จำนวนบุตรเริ่มจากศูนย์ ค่าใช้จ่ายต่อบุตรหนึ่งคนจะเป็นกี่บาท กระแสเงินสดรายเดือนจะเป็นกี่บาท ตบงบดุล ทรัพย์สินเงินออมหุ้นกองทุนรวมจำนวนหุ้นราคาหุ้นเงินฝากประจำอสังหาริมทรัพย์เงินดาวน์ราคากิจการเงินดาวน์ราคา หนี้สินเงินกู้บ้านเงินกู้เพื่อการศึกษาเงินกู้รถยนต์บัตรเครดิตเงินกู้ค่าใช้จ่ายประจำวันหนี้สินกิจการเงินกู้ธนาคารเงินเดือนพ่อจนคิดว่าพื้นที่นี้ของงบการเงินสำคัญรายได้จากทรัพย์สินพ่อรวยสอนผมว่าพื้นที่สองแห่งนี้สำคัญถ้าคุณอยากรวย แบบที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างแบบที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเมื่อมีแบบอย่างที่ดีก็มีคนเป็นที่ไม่ดีไม่ควรเอาอย่างซึ่งเราควรจะรู้จักทั้งสองแบบและทำความเข้าใจให้มากที่สุดตัวอย่างเช่นผมมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งหาเงินได้มากกว่า800ล้านเหรียญมาชั่วชีวิตปัจจุบันกลายเป็นบุคคลล้มละลายเพื่อนบางคนถามผมว่าทำไมผมยังคบคนคนนี้อยู่อีกผมก็ตอบว่าเพราะเขาเป็นแบบ ที่เยี่ยมยอดที่ควรเอาอย่างและไม่ควรเอาอย่างด้วยซึ่งผมสามารถจะเรียนรู้ได้ทั้ง สองแบบ แบบอย่างทางความคิดแบบอย่างทางความคิดพ่อทั้งสองคนเป็นนักคิดแต่เมื่อมาถึงเรื่องเงินทั้งสองคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันพ่อแปลความหมายของคำพังเพยที่ว่าความรักเงินเป็น รากเหง้าแห่งความชั่วร้ายต่างหากพ่อจนคิดว่าความต้องการเงินหรือเพิ่มฐานะทางการเงินเป็นสิ่งที่ผิด ขณะที่พ่อรวยแปลความหมายคำกล่าวนี้แตกต่างออกไปเพราะเขาคิดว่า สิ่งเย้ายวนใจความโลภความ และความละเลยต่อการเงินเป็นสิ่งที่ผิดพ่อรวยคิดว่า เงินเองไม่เป็นสิ่งชั่วร้ายแต่การทำงาน ชั่วชีวิตโดยตกเป็นทาสของเงินต่างหากที่เป็นสิ่งชั่วร้ายและการติดอยู่ในบ่วงหนี้สินเป็นสุดยอดของความชั่วร้ายพ่อรวยมักมีวิธีในการนำคำสอนทางศาสนามาประยุกต์กับ การเงินซึ่งผมจะแบ่งปันคำสั่งสอนเหล่านั้น ให้ฟังดังนี้อำนาจของสิ่งเย้ายวนอำนาจของสิ่งเย้ายวนพ่อรวยเชื่อว่าคนที่ทำงานหนักมีหนี้สินเรื้อรังและอยู่เกินฐานะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีสำหรับลูกหลานนอกจากเป็นแบบอย่างไม่ดีแล้วพ่อบอกว่าคน ที่เป็นหนี้นั้นทนต่อสิ่งเย้ายวนและความโลภไม่ได้พ่อรวยจะเขียน รูปภาพเหมือนรูปในหน้าถัดไปและพูดว่า ทรัพย์สินหนี้สินรูปนี้จะเตือนเราไม่ให้ตกหลุมพรางแห่งความเย้ายวนพ่อชี้ไปที่ช่องของหนี้สินพ่อรวยเชื่อว่าปัญหาทางการเงินมาจากความต้องการที่จะครอบครองสิ่งที่มีมูลค่าเพียง เล็กน้อยเมื่อเริ่มมีระบบ บัตรเครดิตพ่อจะมโนภาพว่ามีคนเป็นจำนวน ล้านต้องเป็นหนี้และในที่สุดหลายชีวิตก็ถูกควบคุมด้วยหนี้เหล่านั้น เราจะเห็นคนเป็นหนี้จำนวนมากจากการซื้อบ้าน การตกแต่งบ้าน ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรถยนต์พักร้อน เนื่องจากพวกเขาขาดการควบคุมอารมณ์ที่เรียกว่าความอยากได้ ทุกวันนี้คนเราทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วซื้อสิ่งของที่คิดว่าเป็นทรัพย์สิน แต่นิสัยของการใช้จ่ายเงินทำให้ พวกเขาไม่มีโอกาสจะมีทรัพย์สินเลย หลังจากนั้นพ่อรวยก็ชี้ไปที่ช่องทรัพย์สินในรูปภาพต่อไปนี้แล้วบอกว่าทรัพย์สินหนี้สินนี่คือสิ่งที่นำเราออกจากความชั่วร้าย การควบคุมความต้องการและไม่หวังผลระยะสั้นเป็นสัญญาณของ ความฉลาดทางอารมณ์ ความสนใจที่จะสร้างธุรกิจของคุณเองและสร้าง ทรัพย์สินของคุณเอง จะช่วยไม่ให้ความอยากได้และความโลภความ คิดผิดๆฉุด ชีวิตการเงินของคุณลงต่ำการขาดความรู้ทางการเงินเป็นแบบอย่างไม่ดีและไม่ช่วยให้คุณหลุดพ้นจาก สิ่งชั่วร้ายสำหรับคุณที่กำลังเสาะแสวงหาทางด่วนทางการเงินผมอยากจะเตือนให้ระวังผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณอยู่ทุกวัน ถามตัวเองว่าคนเหล่านั้นเป็นแบบอย่างที่ดีหรือไม่ผมขอแนะนำให้คุณใช้เวลาให้มากกับคนที่กำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกับคุณ ถ้าคุณหาคนแบบนั้นไม่พบในเวลาทำงาน ก็ให้มองหาในสมาคมนักธุรกิจการลงทุนต่างๆ กลุ่มนักการตลาดแบบเครือข่าย หรือแม้แต่คนทำ ธุรกิจทั่วไป มองหาคนที่มีประสบการณ์ มองหาคนที่มีประสบการณ์ เลือกแบบอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณต้องการจะ ไปที่ใดวิธีที่ดีที่สุดก็คือถามคนที่เคยไปมาแล้ว เช่น ถ้าคุณตัดสินใจจะปีนเขา เอเวอเรสต์ปีหน้าแน่นอนคุณคงจะขอคำแนะนำจากผู้ที่เคยปีนเขานี้แล้ว แต่ถ้าเป็นการปีนเขาทางการเงินผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนส่วนใหญ่ชอบขอคำแนะนำจากคนที่ยังจมอยู่ในโคลนตมที่ตีนเขา ความยากลำบากของการหาแบบอย่างหรือครูฝึกที่เป็นเจ้าของกิจการและนักลงทุนคือคนส่วนใหญ่ ที่ให้คำแนะนำเรื่องการเงินเป็นคนที่อยู่ด้านซ้ายของเงินสี่ด้าน พ่อรวยสอนให้ผมมีครูฝึกส่วนตัว พ่อรวยบอกว่ามืออาชีพต้องมีครูฝึกหรือโค้ชแต่ มือสมัครเล่นไม่เคยมี ตัวอย่างเช่น ผมเล่นกอล์ฟ ผมต้องลงเรียนและฝึกวิธีเรียนกอล์ฟ แต่ไม่มีโค้ช ผมจึงต้องจ่ายเงินเพื่อจะเล่นกอล์ฟ แต่ถ้าเป็นการเล่นเกมการแข่งขันทางธุรกิจและการลงทุน ผมมีโค้ชประจำตัวหลายคน เพราะว่าผมได้รับค่าจ้างในการเล่นเกมเหล่านั้น ดังนั้นเลือกครูฝึกหรือโค้ชอย่างฉลาด เพราะเขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับคุณ ลงมือทำ ลงมือทำ 1 มองหาครูฝึก มองหาบุคคลที่เป็นแบบอย่างสำหรับคุณทั้งทางธุรกิจและการลงทุน ก.หาแบบอย่างที่ดีที่ควรเอาอย่างและเรียนรู้วิธีการของเขา ค.หาแบบอย่างที่ไม่ดีและไม่ควรเอาอย่าง แต่เรียนรู้จากเขาให้มากที่สุด 2 คนที่คุณใช้เวลาด้วยคืออนาคตของคุณ ก.เขียนชื่อคน 6 คนที่คุณใช้เวลากับเขามากที่สุดนับลูกๆของคุณทั้งหมดเป็นหนึ่งคน คนที่คุณจะเขียนลงไปคือคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ไม่ใช่แค่คนที่มีความสัมพันธ์กับคุณ หยุดอ่านอยู่แค่นี้จนกว่าคุณจะเขียนชื่อทั้ง 6 เสียก่อน เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ขณะเข้าสัมมนาครูฝึกขอให้พวกเขาเขียนชื่อ 6 ชื่อดังกล่าว หลังจากนั้นครูบอกให้เรามองรายชื่อเหล่านั้นและบอกว่ากำลังจะมองอนาคตพวกเรา คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดคืออนาคตของเรา คนทั้ง 6 นี้ที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดอาจไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิทของคุณ สำหรับบางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คู่ครอง หรือลูกๆ หรือสมาชิกที่ไปโบสถ์หรือสมาคมการกุศล รายชื่อของผมประกอบด้วยผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมลงทุน และเพื่อนนักรักบี้ จากรายชื่อเมื่อผมพิจารณาให้ถี่ถ้วน ผมมองเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวผม ความชอบและไม่ชอบครูฝึกเดินไปรอบๆห้องเพื่อให้คำปรึกษานักเรียนเกี่ยวกับรายชื่อของแต่ละคน หลังจากนั้นสักครู่ความสัมพันธ์ของการทำแบบฝึกหัดยิ่งลงลึกยิ่งขึ้นเมื่อผมปรึกษาครูฝึกด้วยรายชื่อที่ผมมีและเมื่อฟังคนอื่นพูดคุยถึงรายชื่อของเขา ผมเริ่มคิดว่าผมต้องการความเปลี่ยนแปลงการทำแบบฝึกหัดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ถูกเขียนขึ้น แต่เกี่ยวกับความต้องการของผมว่าผมต้องการทำอะไรกับชีวิตของตัวเอง หลังจากนั้น 15 ปีคนที่ผมใช้เวลาด้วยมากที่สุดได้เปลี่ยนไปหมดยกเว้นเพียงหนึ่งคน หนึ่งคนทั้ง 5 คน ก่อนที่ยังเป็นเพื่อนรักของผมแต่ไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนัก พวกเขาเป็นคนดีและมีความสุขกับชีวิตของเขา การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะมาจากตัวผมเอง ผมต้องการเปลี่ยนอนาคตเพื่อจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนอนาคต ผมต้องเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนคนที่ผมใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด เมื่อคุณมีเวลามี รายชื่อทั้ง6แล้วสิ่งที่ต้องทำ ต่อไปคือต้องต่อจากรายชื่อแต่ละคนให้ใส่ว่าเขามีรายได้จากด้าน ไหนของเงินสี่ด้านลูกจ้างคนทำธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการหรือนักลงทุนใส่ว่าเป็นอะไรอย่าลืมว่าด้านที่เลือกคือรายได้ส่วนใหญ่ต้องมาจากด้านนั้นถ้าตกงานหรือเกษียณอายุก็ให้พิจารณาว่าเขามีรายได้จากไหนส่วนเด็กและนักเรียนให้ เว้นไว้ หมายเหตุคนคนหนึ่งสามารถจะใส่ได้มากกว่าหนึ่งด้านตัวอย่างเช่นภรรยาผมจะมี เจ้าของกิจการและนักลงทุนต่อท้ายเนื่องจากเธอมีรายได้อย่าง ละครึ่งจากทั้งสองด้านดังนั้นรายชื่อของผมมีชื่อของคิมอยู่บนสุดและผมใช้เวลาเกือบทั้งหมดกับเธอ รายชื่อ ด้านเจ้าของกิจการรายชื่อชื่ออะไรก็ได้เขียนไปเลย6คนที่เรา คบหาสมาคมด้วยทุกวันเจอทุกวันอะไรเงี้ย เขาทำธุรกิจอะไรทำงานอะไรมีรายได้เท่าไหร่ให้เขียนไป ขอขั้นตอนต่อไปใส่ระดับของนักลงทุนคุณอาจจะต้องกลับไปทบทวนบทที่5และนักลงทุน7ระดับอีกครั้งคิมเป็นนักลงทุนระดับ6ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาอยู่ในระดับใดคงต้องเดาอย่างมีหลักการดังนั้นรายชื่อที่สมบูรณ์ก็จะประกอบด้วยด้านที่เป็นที่มาของรายได้และระดับนักลงทุนชื่อ ด้านเจ้าของกิจการด้านอะไรหรือว่าทำงานประจำระดับนักลงทุนระดับอะไรก็ว่าไป เราจัดอันดับ6คน ใครที่มี ลำดับรายได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย บางคนรู้สึกโกรธบางคนรู้สึกโกรธมีผลตอบรับหลายแบบจากการทำแบบฝึกหัดนี้บางคนโกรธและพูดว่าคุณกล้าดียังไงที่ขอให้ผมจัดกลุ่มคนที่ใกล้ชิดของผม ดังนั้นถ้าการทำแบบฝึกหัดนี้ทำให้คุณไม่พอใจก็โปรดยกโทษให้ผมด้วยแบบฝึกหัดนี้ไม่ได้ ตั้งใจจะทำให้ใครโกรธแต่เป็นเพียงแบบฝึกหัดที่จะ ส่องแสงสว่างให้ชีวิตอาจใช้ได้ผลลัพธ์กับคนบางคนไม่ใช่กับทุกคน เมื่อผมทำแบบฝึกหัดนี้เมื่อ 15 ปีก่อน ผมพบว่าตัวเองชอบความปลอดภัยและชอบหลีกเลี่ยง ผมไม่พอใจชีวิตของตัวเองนักในขณะนั้นและโยนความผิดพลาดทั้งหมดให้แก่คนทำงานด้วย โดยเฉพาะสองคนที่ผมมักจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยเสมอ ผมหาว่าเขาเป็นคนถ่วงบริษัทไว้ งานประจำวันของผมคือคอยจับผิดสองคนนี้และไม่รอช้าที่จะชี้ให้เขาเห็นปัญหาที่ผมคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อ หลังทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จผมก็เข้าใจว่าบุคคลทั้งสองที่ผมมักจะมีปัญหาด้วยนั้นเขามีความสุขกับสถานะของเขาแล้ว ผมต่างหากเป็นคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่แทนที่จะเปลี่ยนตัวผมเองผมกลับไปบังคับขู่เข็ญให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงหลังจากทำแบบฝึกหัดผมก็เข้าใจว่าตัวผมเองเอาความต้องการของตัวเองไปบังคับใส่คนอื่น ผมต้องการให้พวกเขาทำในสิ่งที่ผมไม่ต้องการทำด้วยตนเอง และผมเหมาเอาว่าเขาควรต้องการสิ่งเดียวกับที่ผมต้องการ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อผมเริ่มเข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ผมก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที จอดูว่าแต่ละชื่อเป็นคนด้านไหนของเงินสี่ด้าน ใส่ด้านของคุณที่เป็นอยู่ หลังจากนั้นใส่ด้านที่คุณต้องการจะเป็นในอนาคต ถ้าชื่อทั้งหกอยู่ด้านเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการในอนาคต คุณจะกำลังจะมีความสุข แต่ถ้าไม่คุณควรพิจารณาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง